บริการดีมากเลยประทับใจมากเลยดีทุกอย่างเลยแล้วส่งสึงที่ด้วยดีมากค่ะขนาดต่างจังหวัดมาส่งไกลแล้วก็อยู่ในสวนด้วยนะฝนก็ตกด้วยนั่นน่ารักมากเลยค่ะบริการดีมากเลยเซลกับเบิร์ตน้องไมเคิลจำชื่อผมไม่ได้ลืมเลยน้องไมเคิลยังอย่างดีมากเลยสองนิ้วเลยให้ขอบคุณนะคะเออมีนัดมาจากไหนครับ าจากผลการครับเามือบังไว้แดดร้อนใช่ไหมครับครับวันนี้มาออกรถที่ไหนครับเนี่ยยูสุอะไรครับยิสุสายสี่ครับรุ่นทันสายสี่ครับครับกับกับเซลอะไรครับเซลไมเคิลครับเซลไมเคิลนะเซลแจ็คสันนะย่สุก็ไมเคิลนะครับสายสี่นะครับถ้าเขาไม่รู้จักนีมากเลยครับถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้จักผมนะว่าผมคนไหนต้องทำไงพี่ ใครดูที่เสื้อไงอ๋อนี่ไหครับนี่ไงถ้าไม่รู้ว่าไมเคิลคนไหนดูเสื้อเลยจัดเต็มเลยวันนี้เป็นไงบ้างประทับใจไหมครับประทับใจค่ะออกรถที่ไหนเอ่ยยิงสุซึ่งวันใสใสสีค่ะออกกับใครบอกเขาด้วยดิเร็วไมเคิลค่ะโอ้เสื้อสวยมากเลยนะครับสุดยอดเลยขอบคุณนะครับขับกี่ปลอดภัยครับออกซิกัเซลล์มาส่งรถมาเปลี่ยนป้ายไม่ต้องไปโชว์รูมเลย ก็ใครสนใจออกอะเซลไมเกิลได้บริการดีเขื่อนลูกค้าเขื่อนาะโอเคขอบคุณครับได้เลยคได้เลยเปิดแบเนี่ยดูถ้าไม่เชื่อดูรูปนี้ดูดูรูปนี้นะเปียวมากเลยเซลไม่เกิลนะเขาติดตามมาจากเพจเพจบริษัทนะมาพูดกับเซลไมเกิลถึงบ้านถึงบ้านเลยครับบริการถึงบ้านบริการดีครับระดับประทับใจครับผม ผมซื้อกับใครครับผมซื้อกับพี่ไมเคิลนะครับอ่าน่ารักที่สุดเลยที่มหาีิสุดนะครับนี่นะครับเต๋อคนนี้ครับไมเคิลครับผมเต๋อไมเคิลครับสุดสุดสายสีจ้าสนใจติดต่อได้เลยเต๋อไมเคิลจ้าโอเคจ้าขอบคุณนะครับครับดีใจครับที่ได้รถครับโอเคขอบคุณนะครับครับขอบคุณมากครับ อีสูสูสายสีตองเซลไม่ขึ้นแนือนําเลยค่ะถ้าอยากมาซื้ออีสูสูนะคะให้มาซื้อกับไม่ขึ้นได้เลยนะคะเดี๋ยวจะแนะนำเพจในเพจคลิปให้ค่ะโอ้ยขอบคุณมากครับแนะนำนะครับรรยายหยอกรถมาติดต่อเซลไม่ขึ้นอีสูสูที่สายสีนะครับลเอ,อสายครับโอ,อ้ยออกแล้วกับเซลเซลชื่ออะไรไม่ขึ้นครับโอ้โหยังดี้วจำชื่อผมได้เลย สุดขึ้นเงนใสเยีสุดขึงนงินใสวางวางใจที่ต้องบอกต่อวางวางใจที่ต้องบอกต่อออ่แล้วเจอกันเยี่สุดดูป่ะรักเพื่อนครับ